โอ้โห นี่ครับ หน่อบักใหญ่เลยเด้ครับเนี่ย หน่อละ 5 บาทพอได้เนี่ย พี่น้องครับ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งหน่อไม้ครับ มื้อนี้ก็ปลูกเอง กินเองครับ เหลือเฮาก็ขายครับพี่น้อง เห็ดหลอนออก
เพิ่นกินเห็ดเผาะ เฮากินเห็ดขอนเนาะ
ครับ <laughs> เห็ดมันหลอนออกพี่น้อง เห็ด 6 เดือนแล้วครับ ก็คือปล่อยแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันหลอนออก ก็ได้เก็บไปครับ เก็บพอได้แกง 6 เดือนแล้วครับ 6 เดือนก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับพี่น้อง คุ้มแล้วครับ อันนี้ก็จะเอาไปแกงนะครับ
ยังงามอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดลอยออก
ลอยลอยมันลอยหลอน ทั้งลอยทั้งหลอนนั่นละ นี่ครับ พอใส่ได้อยู่ ดอกก็พอกินอยู่ครับ ก็สิพาไปเอาหน่อไม้อีกนะครับ อันนี้ก็เก็บเลยเนาะ บ่มีสุด ครับ น้อยๆก็เก็บไปเลยครับ ครับ รวบไปเลย อันนี้ โอ้ย มองนี่นี่คักคักครับพี่น้อง เห็ดหลอนออก
เพิ่นกินเห็ดเผาะ เฮากินเห็ดขอนเนาะ
ครับ <laughs> พอได้กินอยู่ มีหน่อไม้นำได้ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บหน่อไม้มาเลย หน่อไม้ใหญ่ ปลูกแค่ปีกว่าๆครับ หน่อส่ำแขนหรอครับพี่น้อง ไผ่เลี้ยงน้องครับ แม่นบ่สาวเขียว อันเดียวกันบ่
บ่รู้คือกันจ้า ก็เอิ้นแต่ไผ่เลี้ยง ซื้อ
ไผ่เลี้ยง
เอามาปลูกที่แรกก็บอกไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงสามฤดู บางหม่องเลี้ยง บางหม่องเอิ้นไผ่เลี้ยงสามฤดู บางหม่องก็เอิ้นไผ่เลี้ยงน้อง บางหม่องก็เอิ้นไผ่เลี้ยงบ้านนะครับ มีหลายชื่อ อันนี้ครับ เบิ่งสภาพก้อนเลยครับพี่น้อง คือมันแวบเบิดแล้วนะครับ นี่ครับ เลี้ยงบ่อยู่แล้วครับ มันตกแล้วนะครับ เพราะว่ามันก้อนมันแฟบ แต่ว่ามันก็ยังออกอยู่ครับ เห็ดยังออกเสยอยู่ ถือว่าดีครับ พอได้กินครับพี่น้อง ถามว่าที่ขายได้ก็ มันคุ้มบ่ มันก็เกินคุ้มแล้วล่ะครับ ได้ทั้งกินทั้งขายนะครับ ก็บ่ได้ขาดทุนนะครับพี่น้อง ถือว่าออกดีอยู่ครับ พอได้กินครับ แกงใส่หน่อไม้พอดีพอดีครับ นี่ครับ มันดึงง่ายครับนี่ เพราะว่าก้อนมันเสื่อมคุณภาพนะครับ บางเทื่อใส่มีดไปก็ตัดบ่ค่อยได้ครับ อายุหลายๆ สิเป็นจั่งซี้ครับ เห็ด หน้ามันสิพุย สั้นกับพังแล้วครับนี่ <laughs> สั้นกับพังแล้วได้ครับ คือเบิดคุณภาพแล้วครับ ทั้งโรงเรือน ทั้งก้อนเห็ด เบิดแล้วครับ เบิดเลย นี่ครับ
นี่ก็ยังมีอยู่นี่จ้าพี่น้อง
มีอยู่ ดอกยังใหญ่อยู่เลยครับนี่ บางก้อนนะครับ ดอกยังหนาเลย ปาด จะได้สิเอาได้พุ่นนะ อยู่ทางในพุ่นนะ โอ้ เอาบ่ได้หรอกครับ ก้อนมันยุบแล้วนะครับ สั้นมันพังแล้ว ประมาณนั้น นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ 2,000 ก้อนก็ได้กินได้ขายก็โอเคแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แทบจะบ่ได้ออกมีดเลยครับเนี่ย บ่ได้ออกแฮงมีดเลยครับ คือหน้ามันพุยแล้วนะครับ ก็ถ้าเก็บใหม่ๆ อย่าดึงนะครับพี่น้อง อันนี้คือของผมมันโละแล้วนะ ผมเลยดึง ตามจริงถ้าคนเฮ็ดใหม่ๆ อย่าดึงจังซี่นะครับ หน้าก้อนมันจะเสียครับ หน้าก้อนเห็ดมันจะเป็นแผลนะครับ แต่ตัวนี้คือหน้าก้อนมันอายุหลายแล้วครับ บ่าวโชคเลยดึงเลยครับ นะครับ ดึงเลย ถ้าคนเฮ็ดใหม่ๆ อย่าไปดึงจังซี่นะครับ หน้าเห็ดจะเสียเลย โอเคครับ โอ้ พอได้กินอยู่นี่ ครับ พอได้ พอได้ พอได้กิน
โอ้ ขึ้นหน่อยๆ นึง
เอาปนๆ กันตัวเนาะพี่น้องเนาะ สิกินแต่ดอกบานจังได๋เนาะ ก็เก็บดอกตุ่มๆ ไปนำแหน่สิแล้วปนกัน
ดอกอ้อๆ โอ้ปอว่า
แม่น ดอกอ้อๆ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ห้ามดึงครับ เฮ็ดใหม่ๆ อันนี้มันหลายเดือนแล้วครับ โละแล้วนะ นี่ครับ ดึง นี่ครับ ดอกอ้อๆ โอ้ย กิ้งกือก็มากินนะ แบ่งๆ กัน ครับ กิ้งกือก็มี อ่ะ มาพี่ นะครับ ทางนี้ก็มีครับ สุดท้ายครับ โอ้ ได้หลายเติบต้นนี่พุ้นนะ พี่น้อง นี่ครับ ได้หลายเติบครับเนี่ย เกินแกงพุ้นละครับ ขายได้พร้อม ส่วนมากก็เอาไปแบ่งพี่น้องนะครับ แบ่งอา พี่ป้าน้าอา บางคนเพิ่นก็แกงไปวัด อันนี้ครับพี่น้อง โอเคครับ อันนี้ครับพี่น้อง ได้หลายเติบครับ พอได้กินครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บหน่อไม้ครับ หน่อบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับ หน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้ครับ มื้อนั้นสาวเขียวนับเท่าใดก็ มื้อนั้นนับมีอยู่หกแม่นบ่
แม่นจ้ะ
นี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ เหลือห้า แต่ว่ามันพอเก็บแล้วครับ หักเลย หักแล้วก็ตัดครับ บ่าวโชคสิบ่ให้มันยาวครับ อันนี้ครับ หน่อที่สอง อ๋อ เดี๋ยว หน่อที่สาม อันนี้เอาไว้เนาะ สี่ พอได้กินครับพี่น้อง เป็นหยังคือตัด คือตัดบ่ให้มันเป็นแขนงครับ ถ้ามันเป็นแขนงมันจะนั่นเกิดหน่อใหม่ครับ ก็เลยต้องตัดให้มันเสมอ ครับ ได้แล้วครับ อู้ นี่สาวเขียว หน่อนี่บักใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับ ซ้ำนี่นี่หน่อละ 5 บาทได้พี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับ หน่อบักใหญ่เลย ครับ ได้ทั้งหน่อไม้แล้วครับมื้อนี้ ได้ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดครับ โอ้โหย นี่ครับ หน่อบักใหญ่เลยได้ครับเนี่ย หน่อละ 5 บาทพอได้เนี่ย ถ้าเอาไปขายนะครับ นี่ครับ 20 บาทครับเนี่ย แม่นบ่ ซ้ำนี่ได้บ่ 20 บาท
20 บาทมีสี่หน่อจ้ะ
เอาสี่หน่อเท่านั้น
แม่นจ้ะ
โอ้ แสดงว่ากาย 20 นะครับ แต่มีบ่หลายครับ มื้อนั้นก็เก็บไป มื้อนี้ก็ได้เก็บอีกนะครับ อันนี้ก็คือต้นมันหน่อยครับ ต้นมันหน่อยอยู่ก็ถ้าเกิดใหม่ก็เลี้ยงไปก่อนนะครับ
เกิดใหม่ก็มีปะ
เตรียมบิน เตรียมบิน นี่ครับ เกิดใหม่อีกแล้วครับนี่ ถ้าเฮาตัด นี่ครับ ถ้าเฮาตัดสูงมันสิเป็นจังซี่ครับนี่ สิเป็นแขนงแบบนี้นะ นี่ครับ มันสิบ่เกิดหน่อ นี่ครับ กำลังเกิดใหม่แล้ว ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง ครับ น้อยๆ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับเนี่ย กาย 20 บาทครับ กะเน้นกินแล้วครับพี่น้อง เน้นกินเอง สาวเขียวแกงกินประจำครับ
แกงใส่ผักขาแซ่บๆ พี่น้อง
แม่น นี่ครับ หน่อหนึ่ง หน่อนี้ก็เอาได้ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับ มื้อนี้ครับ
ทางนั้นมีบ่แต่
ทางไหน นี่ก็มีลำแม่ครับ ลำเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เกิดหลายครับ เป็นไผ่ที่ออกหน่อดีครับ ขอให้มีระบบน้ำครับ หรือว่าฝนตกดีนะครับ ออกหน่อดีปีเดียวครับ หน่อส่ำแขนครับ หน่อนี้ก็สิเอาไว้ครับนี่ นี่ครับ หลีอยู่ครับนี่ หน่อนี้ก็เอาไว้ครับ นี่ครับพี่น้อง เอาละ ได้ทั้งเห็ดครับ ได้ทั้งหน่อไม้ครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งหน่อไม้ครับมื้อนี้ กะปลูกเอง กินเองครับ เหลือเฮากะขายครับพี่น้อง หน่อไม้เห็ดนะครับ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เอาหน่อไม้มาต้มครับ ใส่น้ำอีก
เดี๋ยว
ครับ ต้มไว้กินครับ ส้มตำ สาวเขียวว่า ที่แรกว่าสิขาย บ่ได้ขายดอกครับ บ่มีหม้อครับ ก็เลยใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ มันต้องเป็นปิ๊บเนาะ เอาปิ๊บได้บ่นี่
ได้ แต่ปิ๊บบ่มีจ้ะ
เออ ปิ๊บก็บ่มี ต้องหามาไว้ได้บัดนะครับ ต้มครับ ต้มหน่อไม้ไว้กินครับพี่น้อง